หันหัวนอนทิศไหนดี ถึงจะเป็นสิริมงคลต่อชีวิต ทิศเหนือและทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นทิศทางให้โชคลาภ มีความเชื่อว่าจะช่วยให้มีหน้าที่การงานมั่นคง ธุรกิจส่วนตัวมีความเจริญก้าวหน้า และคนรอบข้างช่วยส่งเสริมให้มีแต่สิ่งดีๆ ทิศตะวันออกและทิศตะวันออกเฉียงเหนือ มีความเชื่อว่าจะช่วยเรื่องให้มีเงินไหลมาเทมา มีความมั่นคงทางการเงินอย่างมาก ทิศใต้และทิศตะวันตกเฉียงใต้มีความเชื่อว่าจะช่วยส่งเสริมพลังงานบวก ให้มีแต่เรื่องดีๆ มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีโอกาสติดต่องานการค้าระหว่างประเทศ ทิศตะวันตกและทิศตะวันตกเฉียงเหนือ มีความเชื่อว่าจะช่วยให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและแคล้วคลาดจากภัยร้าย มีทิศนอนที่เป็นสิริมงคลก็ต้องมีทิศที่ควรหลีกเลี่ยง ทิศหัวนอนที่ควรหลีกเลี่ยง หนึ่ง ไม่ควรหันหัวนอนไปทางห้องครัว ตามความเชื่อเป็นทิศทางที่อับโชค การงานไม่ราบรื่นมีปัญหาสุขภาพ สอง ไม่ควรหันหัวนอนไปทางห้องน้ำ จะทำให้การงานเกิดปัญหา และมีความยุ่งยากในชีวิต รวมถึงเจอคนที่ใส่ร้ายนินทา สาม ไม่ควรหันหัวนอนไปทางผนังที่แตกร้าว จะทำให้ครอบครัวมีปัญหาหย่าร้าง รวมถึงคนในบ้านเกิดการทะเลาะเบาะแว้งและมีปัญหาสุขภาพ จะอย่างไรก็ดี เป็นความเชื่ออย่างหนึ่งตามหลักฮวงจุ้ย เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ดี แล้วแต่ละบุคคล